วันนี้มันเกี่ยวข้องกับพวกเราทั้งหมดเลย นะคะสำคัญมาก สำหรับคนที่ เริ่มฝึกนั่งสมาธิแต่ยังไม่มีองค์ความรู้ ยังทำไม่ถูกต้อง ยังไม่รู้วิธีนะคะว่า อยากเปิดตาที่สาม อยากเปิดประตูจิต อยากเห็นภาพในอดีต อยากเห็นภาพในอนาคต อยากรู้ว่าตัวเองเกิดมาอดีตชาติเป็นใคร อยากรู้ว่าอนาคตตัวเองเป็นอย่างไร เมื่อเปิดได้แล้ว เมื่อเชื่อมได้แล้ว นะคะ ต้องรู้จักเรียนรู้วิธีปิดประตูจิตของเราด้วย ถ้าเราไม่รู้ไม่ศึกษา อันตรายมากนะคะ มันจะมีวิญญาณนะคะ วิญญาณเป็นพลังงานหลายภพภูมิ นะคะ ของอเวจีบ้างของสัตว์นรกบ้าง นะคะ หลายๆอย่างหรือสัมภเวสีบ้าง เร่ร่อนอยู่ เข้าแทรกจิตก็คือคลองกายเราเลย คุมหัวสมองเรา คุมกายเรากายหยาบของเราคุมจิตใจของเรา เราจะไม่เป็นตัวของตัวเอง นิสัยเราก็จะเปลี่ยนไปเลย นะคะจากเคยเป็นคนแบบนี้ก็จะเปลี่ยนกลายเป็นอีกแบบหนึ่งเลย นะคะฉะนั้น มาเริ่มเดี๋ยวอาจารย์จะให้ความรู้นะคะเริ่มแล้วนะเดี๋ยวเวลาไม่พอ นะคะ เมื่อเราเปิดประตูจิตของเรา ข้างในเนี่ย ได้เชื่อม นะได้เชื่อมกับโลกของอีกภพภูมิหนึ่ง ภูมิที่เราเคยเกี่ยวข้องมา เป็นภูมิเก่า เขาเรียกว่ากรรมเก่า กรรมที่เราได้เกิดมาเป็นภพภูมินั้น บางคนก็อาจจะเป็น พญานาคพญาครุฑ กินรี หรือเป็นงู หรือเป็นสัตว์ต่างๆหรือ นะคะเป็นมนุษย์มาก่อน พอคนที่เริ่มฝึกสมาธิ นะคะ คนที่เริ่มฝึกสมาธิปุ๊บ มันจะมีภาพผุดขึ้นมา นะคะ เมื่อจิตเรานิ่งเราสงบ นะคะ ฌานครั้งแรกเลยฌานบันไดขั้นที่หนึ่งเลยมันจะมีภาพกรรมเก่าของเราผุดขึ้นมา ให้เราได้เห็น จากจิตของเราที่สงบนิ่ง ในช่วงระยะสั้นๆที่ประตูจิตเราเปิด ไม่ว่า จะเป็น ผู้ใดก็แล้วแต่ทำให้ประตูจิตเราเปิดได้นั้น พอเรานั่งเองปุ๊บ เราจะเห็นภาพ ทุกคนจะต้องเจอข้อนี้ด่านแรกทุกคนจะต้องเจอ ในการเริ่มต้นฝึกสมาธิ นะคะต้องผ่านด่านนี้ให้ได้ ในการยกระดับจิต ให้แข็งแกร่งทำให้จิตเข้มแข็ง